มาพี่น้อง ขั่วหนูบาดนี่ เต็มกรงอาญาเลย หนูตัวเดียว เอฟซีเอามาให้ โอ้นะ ใหญ่เลย โอ้ย กรงใหญ่ กรงใหญ่ก็เต็มกรงใหญ่ โตเดียวพี่น้อง โตเดียว โตเดียว ติดตามจัดการก่อนพี่น้อง รอชมมันสิแซ่บปานใด เรียบร้อยพี่น้อง เอ้ย ลกขนล่นปีก นี่ ขาวจั๊วะ แบบนี้เลย โตเดียว บักใหญ่เลย เบิ่งติ จนสิสุดแขนครับ เทียบใส่กับแขนเบิ่ง โอ้ย ใหญ่กว่าแขนกิ้วพุ้นตัวนี้ เอา โต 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 เอา ติดตามครับ พี่น้อง แนะนำเครื่องบาดนี้ ได้แล้วนี่ เนี่ย ขาวกุดซัวเลย อุ้ย มันขนาดหนูตัวนี้ พี่น้องเบิ่ง กระเทียม ข่า ตะไคร้ พริกแห้งพี่น้อง ใส่พริกแห้ง หัวหอม กระเทียมนี่ล่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อย่าลืมพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้ผักหอมประเภทหอม หอมต้นใส่หลายๆ แล้วก็ใบกะเพราพี่น้อง กะเพราใส่หลายครับ ได้กินผักมัน เอา เดี๋ยวขอโตตำอันนี้จักคราวครับ บดดีๆ เอา เดี๋ยวไปติดตามครับผม
โอเค
มาพี่น้อง พร้อมเบิดแล้วบาดนี้ ขั่ว นี่เครื่องกะตำแล้วครับ เบิ่ง ตำแล้วเป็นหน้าตา ใส่ลงไปเลยครับ ไฟติดขึ้นแล้ว ใส่ไปเลย ใส่น้ำล้างครกคือเก่า ทีแรกอย่าเพิ่งใส่น้ำหลายพี่น้อง ขั่วมันออกเกรียมๆ ซะก่อน สูตรลับของอาหารป่าพี่น้อง เราต้องขั่วให้มันเกรียมๆ ซะก่อน ขั่วใส่กับเครื่อง อย่าเพิ่งใส่น้ำหลาย ขั่วเกรียมๆ ให้มันเข้ากับเครื่องซะก่อน ขั่วเกรียมๆ ไฟแฮงเลย ช่วงแรกนี่พี่น้อง หอมกรุบ จามสะพุ้นเด้อ โอ้ หนูตัวใหญ่แฮง เต็มกระทะเลยเด้นี่ มาเด้อ มาเด้อครับ ขั่วกินข้าวเที่ยงนำกัน ขั่วมันเกรียมๆ พี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆ น้ำมันมันก็สิออก บางคนเพิ่นผัดใส่น้ำมันก็ได้ ผัดใส่น้ำมันจักหน่อย แต่ว่าหนูตัวนี้มันเลย บ่ต้องใส่ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับ หอม หอมสมุนไพร ถ้าบ่คั่วใส่น้ำเลยนี่ เป็นแกงพี่น้อง อาจสิคาว อาจสิอุย อาจสิบ่แซ่บนะ สูตรนี้ต้องคั่ว เป็นที่มาของคำว่าขั่วหนู ขั่วเกรียมๆ จักหน่อย ประมาณนี้เลยครับ บ่ต้องเติมน้ำก่อน อย่าเพิ่งเติมน้ำ ขั่วหอมๆ เอาติดตามครับ
โอ้ สำคัญ
เอาพี่น้องนี่ ขั่วเกรียมๆ เกรียมประมาณนี้เลยพี่น้อง เบิ่ง บ่มีน้ำเลยนี่ นี่ ประมาณนี้เลยครับ คำว่าเกรียมๆ นี่เป็นสูตรเลยพี่น้อง สูตรลับเฉพาะเลยนี่ เนี่ย ถ้ามาเกรียมๆ นี่แบบนี้เลยพี่น้อง คนบ่ให้ไหม้ อย่าให้ไหม้ เออ เกรียมๆ บ่เป็นหยัง นี่ โอเคเดี๋ยวเติมน้ำบาด เติมน้ำพี่น้อง จวด ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบาด นี่ มักส่ำใดก็ใส่เอาตามใจชอบเลยพี่น้องนะ นี่ สีเลย โอ้ย หอมขนาด ขั่วเกรียมๆ เลย บ่แม่นไหม้เลยพี่น้อง ขั่ว เอา ปรุงบาดนี่ ใส่เครื่องปรุงเลยครับ ปลาแดก ผู้มักก็ใส่ ผู้บ่มักก็บ่ใส่ สูตรของผมใส่ปลาแดกพี่น้อง นี่ ใส่ปลาแดก ตามด้วยผักครับ เฮ้ย เบิ่งผักพี่น้อง ผักให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว ใส่ผักไป ใส่ผัก ต้นหอม ต้นหอม 20 บาท ใส่เบิดๆ โลด <laughs> ได้ผักอันนี้มาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใบมะระ หูดใส่ไปเลย ขวด ผม ผักสะเดาหาบ่เห็น ใบมะกรูดใส่ลงไป พี่น้อง ผงชูรส ที่เด็ดมาเลยพี่น้อง ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับ นี่ ห่อ 10 บาทใส่สองเทื่อเท่านั้น <laughs> บอกไปซื้อแล้วครับ ไม่ใส่คักปานนั้น ใส่พอดีพองามนี่ละ นี่ครับ น่ะ หอมขนาดบาดนี่ นี่ครับ เติมน้ำอีกหน่อย มักซดน้ำ นี่ครับ ปิดฝาไว้ นี่พี่น้อง ใส่น้ำใส่นี่แล้ว ใส่เครื่องเบิดอะไรครับนี่ พร้อมแล้วนี่ กดดวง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 แบบนี้ ปิดฝาไว้พี่น้อง ให้มันสุก สุกแล้วล่ะ แต่ว่าปิดฝาไว้ให้มันละอุ ปึ๊บ มาลุ้นกันครับบาดนี้ ของพี่น้อง ได้เวลา ตึง อุ้ย เป็นไดบาด โอ้ย หอมดี หอมขนาดครับ พอดีน้ำบกเหลืออุจุพอดีพี่น้อง เอ้ย เดือดปุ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 ดเลย ว้า เอ้ย เอา โอเค มา เทใส่ถ้วยพี่น้องเบิ่ง จวดเลยครับ เอ้า เบิ่งแต่น้ำมันสีสันพี่น้อง ที่ใส่โคมใหญ่เลย เอ้ย หอมขนาด นะ เป็นได เอาแต่ใกล้ๆ พี่น้องเบิ่งหน่อยครับ เนี่ยเลย เบิ่งน้ำมันพี่น้อง ข้นเข้มข้นนะ ตำบักถั่วใส่กันมื้อนี้ นี่พี่น้อง ขั่วหนูตำบักถั่ว มาเด้อ มาเด้อครับ อาหารเที่ยง จวด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอา สวัสดีพี่น้องตอนเที่ยงๆมาพร้อม กับ เราหนุ่ม
อืมครับผม
เมนูขั่วหนูครับ วิธีการทำไงพี่น้องเบิ่งแล้วนี่เบิ่งใกล้ๆเลยคันบ่แซ่บนี่ต้องหาหมอแล้วตำบักทั่วครับ อ่ะใส่กับข้าวเหนียว10 บาทพอบัดนี้
เออ
มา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 แซ่บๆกันเลยครับตอนเที่ยงๆสดน้ำ
ซิมก่อน
เอาไปพุ่นตำบักถั่ว
จิ้มจิ้มเบิ่งบ่ผิดหวังโอ้ตำบักทั่วคืออยู่ไกลแต่เนาะเบิ่ง โอ้เอาผักจานผักออกผักแบบไรพี่น้องเอ๊ะกินผักยังไง
โอ้แซ่บว่ะ
จำแซ่
ซิมน้ำซิมต้นได้บาน
ๆว่า
โอ้ตับ
ตับเน้นๆ สุดยอดพี่น้องเฮ็ด แบบสะอาดถือรักอนามัย
อืมเอาเลย ว่างของว่าง
บ่ขมปานใดพี่น้องผักขมบ่ถึงหาผักเทียมผักสะเดาบ่มี
แซ่บว่ะ
เบิ่งไกลๆแน่ ตากล้องนี้ออกไกลแห้งหลายพี่น้องบ่เห็น
อืม
เอาเบิ่งกับจำ
ตำทั่วบ้าน อืม
ตำบักตัวขั่วหนูพี่น้อง เนื้อเลย เนื้อแข็งๆเลยตัวใหญ่แฮง กระดูกนี่แข็ง เบิ่งบ่เป็น <laughs> แข็งมันแซ่ละไหม
แกงบวกเลย เอาละ อู้ยังต้นใหญ่วะ อู้ นี่รับเร็วแล้วนะ
แล้วแบบได้แฮนนะ เน้น เน้นได้แฮน
คือแรงอกเลย เต็มปากคำนี้
ตำบักตัว
ดูกินตัวไหน อืม
เป็นไง
แซ่บ เอาตัวแห้งแซ่บ ตำตัวมันแซ่บกว่าขวดนู้อีก
ไม่รู้สึกว่า
อี
ของแสบน้ำผู้มักเนาะพี่น้อง ถ้าว่าตัวหนูแสบก็ได้มากกว่า สุดยอดพี่น้อง
เอาละ เห็นกล่อง
อืม
สดน้ำขึ้นมา
เนี่ย ยุบผัก
ใช้ผักไปเลยเบิดวะ
ผักบ่หลายแต่ว่ามันยุบลงไง
กะเพราหน่อยแห้ง
อู้ใส่ขวดไงเนี่ย หอมกรุบเลย
จริงๆผักอะไรตรงไหนมันเนาะ
เออมันต้องใส่ขมๆหน่อย
มันมักขมเหมือนกันเลยผมอะ
ขมบ่ถึงบ่ไหน
แซ่บ
ใบเทียมหรือว่า หยอดเทียมหรือว่าผักสะเดา เอา
นี่นะแนว
ไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ให้ตากล้องได้มากินข้าว ฝากพี่ตอนน้องไว้ เมนูขั่วหนู กับตำบักถั่ว กินตอนเที่ยง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณขอบคุณ อีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่า ทั้งสองสาธิต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว น้องเปียมาแล้วครับ ผมก่อนลูก สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอเค